ช่วงนี้ก็จะอยู่กับเจ้า เอ็ม จี นะครับพี่น้อง รถพี่นันครับ เวลาไม่มีรถใช้ก็ได้คันนี้เรามาใช้นะครับ กำลังเดินทางไปอู่ช่างต่อนางรอง สวัสดีครับอยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ การขับขี่คันนี้นะก็ ก็ถ้าทางเรียบๆนะก็โอเคนะ แต่ถ้าเธอเจอทางแบบขรุขระก็จะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ การเหยียบก็ถือว่าพุ่งอยู่ พวงมาลัยก็ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ มีมีเป๋มีอะไรบ้างนะ ถ้าแบบปล่อยมือนะนี่เห็นไหม ดูนะ เป๋ไปซ้ายแล้วนี่ เริ่มเป๋ไปซ้ายแล้ว ปล่อยมือ ก็ถือว่ากูทีมงานไหนวะเนี่ย พวกไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่ง โอ้ทีมงานเซียมแมน ฝั่งซ้ายนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็จะกินกว่าเจ้าซิตี้หน่อยนะครับน่าจะเป็นกับ ตัวรถมันใหญ่เลยมั้งใหญ่กว่าซิตี้ แต่ซิตี้ที่ผมใช้อยู่นะประหยัดนะ ประหยัดมาก แต่ข้อเสียของเขาคือเครื่องสายพานจุ่มน้ำมันนั่นเอง เออข้อเสียเลย ถ้าเป็นโซ่จะดีมากเลยนะ ก็ขับประมาณนี้แหละครับ คันนี้โดนชนมาเหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เสียพี รถเขียง ปุ่มสตาร์ทเขาอยู่ฝั่งนี้นะ นี่ครับ อันนี้เป็นรอยชนกับซาเล้งนะครับรถพ่วงนะครับ รถพ่วงออกมาไม่ดูนะครับ คือถ้าถ้าชนจากข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นรอยแต่นี่มันด้านหลังไง ซาเล้งออกมาจากซอยก็โดนเลยตุ้ม ซาเล้งบอก คันนี้ผิดนะครับ แต่ดูจากลักษณะการชนผมว่า ถ้าชนต้องมีรอยมาจากข้างหน้า นะครับ อันนี้ซาเล้งโผล่มาจากซอยครับ โอ้ รถเขียง แต่งอีกแล้ว โอ้
แบบชาร์จแบตกับเคสนั่นน่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห เต็มรถเลย เหมือนเดิม
เขียงเขียง
เขียง มีนั่นไหมเนื้อมีเนื้อไหม ซอยหน่อย
ไม่มีเนื้อมีแต่เขียง
<laughs> ต้องเอาเนื้อมาขายด้วยใช่ไหม
ใช่
มาใส่อะไรนี่
ใส่บางโคนครับ
อ๋อ
ออกไหม
เป็นไงครับป๋า เป็นไงขายดีไหมช่วงนี้
ไปเรื่อยๆครับผม
เรื่อยๆอ่ะ
ออกปุ๊บก็เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆได้เลย
ขายอยู่ไหนวันนี้
ดูนั่งร้องนะครับผม
นางรองเหมือนเดิม
ไม่รอให้เมียเข้ามา
นี่ครับ
เมียเขาจะใช้
ใครเห็นก็อุดหนุนแกหน่อยนะ
ข้อวอมันไม่พอแล้วข้อวอมีแค่สามสี่ตัวเอง
เออ
ให้แกไปซื้อ ขับมอเตอร์ไซค์ อ้าวต้องรอ
ผมบอกผมบอกว่าให้ท่าค้อน
มารถอ่ะพี่
ฮะ
มารถอ่ะ เสร็จแล้ว
ก็ ยังไม่เสร็จเนาะจะเอายังไงเนาะ
เสร็จเสร็จแล้วไฟท้ายก็เสร็จแล้ว
ก็เสร็จแต่ไฟท้ายด้วย
ไปเอาไฟหวอใส่แล้วตำรวจก็ไล่จับเราไป
จอดหลายเดือนแล้ว
มันปรับได้ทั้ง
ฮะ
สามระบบไหม
เหรอ
มันมีแบบค้างๆเลยแล้วก็มีแบบหมุนเร็วๆ
เนี่ย
หมุนช้า
อ๋อ
กลับบ้านได้แล้วเก่ง
แล้วนู่นมาทำอะไรนู่นนะฮะมาทำอะไรนู่นนะ
จอดโชว์เฉยๆ
ฮะ
สวัสดีครับ
งานการไม่วิ่งเหรอ
วิ่งแต่ว่า
ฮะ
มานอนเล่นเฉยๆ
โอ
ว่าไม่มีอะไรทำ
้ เตะทดสอบรถหน่อยไปทดสอบไฟหน่อย
เสร็จแล้วตาติดเอา
ไม่เปิดสวิตช์เหยียบดู
เหยียบไม่ได้พี่ต้องตาร์ทก่อน
ฮะ
ต้องตาร์ทเครื่องแล้วก็ ให้ลมมันได้ก่อน
ฮึ
ลมก็รั่ว
อ๋อ
ถ้าถ้ามันไม่มีลมเหยียบไม่ติด
สตาร์ท
เมื่อวานผมลองแล้ว
อืม แค่เปิดสวิตช์แตะเบรกมันก็
ไม่ติดเดี๋ยวพี่คอยดู
เถียงช่างไหมเถียงช่าง
จริงเหรอ จริงเหรอ
เมื่อวานผมให้ช่างนกไปเหยียบตั้งนานยังไม่ติดเลย
นะ
ต้องตาร์ทเครื่อง
ต้องมีลม
ต้องมีลม
จริงเหรอ ใช่เหรอ
เอาจะโกหกทำไมนู่น
ช่างต่อไม่อยู่อ่ะ
ไป
ออกไปพักหนึ่งนะพี่
ซื้อของหรือเปล่า
ไม่ไปลองดูไป มีน้ำมันไม่รถอ่ะ
โอ้ยเต็มถัง
จริงเหรอ
น้ำ
จอดนานด้วย
จอดนานเกิน
ยีเปิดสวิตช์เหยียบมันก็ติดแล้วไม่ใช่เหรอ
อี
เออ
ลองแล้ว
เคียงอาชีพนั่งเลย
จะวิ่งไหมเนี่ยงานนี้ รถไม่ล้างเลยครับ
วิ่งทำไม
รถไม่ล้างเลยดูครับ
ล้างยังไงเนาะจอดได้ฝุ่นเกาะเนาะ
มาเกียร์บอก
อืม
ลองดูก่อน
เออติดไว้
ติดไหม
ไม่ติด
ติดปะ รอลมก่อน
<laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
เหยียบแล้วเนี่ย
ฮะ
เหยียบแล้ว ติด
เออไม่ติดจริงนะ ลมไม่เต็มไฟเบรกไม่ติด
รอลมก่อน
ใช่ไหม คันนู้นเป็นไหม
ไม่มีลม
ฮะ
ฮะ
คันนู้นเป็นไหม
อะไรนะ
คันนู้นเป็นไหม ไม่มีลม
ไม่เกี่ยว
เออแล้วทำไมคันนี้ เกี่ยวอ่ะ
เออแป้นมันในนี่หรือเปล่า
ฮะ
มันเกี่ยวกับลมหรือเปล่าเขาต่อยังไงล่ะ
นั่นดิ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาต่อยังไงแล้ว ต้องรอลมก่อน
มันต้องมีลมก่อนถึงติดเหรอ
ปกติมันก็ไม่เกี่ยวนะ
มันใช่เหรอ
ผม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 แค่เปิดออนนี่ก็ก็ติดแล้ว
ใช่ใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้มันมีเซ็นเซอร์อะไรหรือเปล่า
แล้วไซเรนไซเรนติดยังไงอ่ะเวลาเบรกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ไฟหรี่หรือเปล่า
หืม
ลองดิลอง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 ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ลองไฟเลี้ยว ติดไหม
ไฟเลี้ยวอยู่ข้างล่าง
ติดไหม
ไม่ติดต้องเป็นเบรกแน่นอนเลย
แล้วไซเรนน่ะไซเรนผมว่าไฟหรี่
เปิดไฟดีดิ
เนี่ยไฟหรี่
ไฟหรี่ข้างบนไม่มีอะไรเลย
ไฟหรี่ติดไหม
มีแต่ข้างล่าง
เฮ้ยสวยว่ะ เดี๋ยวจัด ไซเรนต่อยังต่อแล้วนี่
ต่อหมดแล้วเนี่ย
น่าจะเบรก รอลมนะถึงจะเบรก
รอลมก่อน เอ๊ะมันต้องรอลมด้วย ทำอะไรอีกดอกกันนั้นนะ
ก็ดังดีนะ บอยทำคอไหน
ดังอยู่ เต็มแล้วมั้ง
อะ
เต็มแล้วมั้งลมอ่ะ
เลยห้าปอนด์แล้ว
อ้าวเหยียบเออมาแล้ว
ติดไหม
ติด นี่ ฮะ
ติดไหม
ติด อันนี้เหยียบเบรกใช่ไหม แจ๋ว ต้องลมเต็มครับไฟเบรกถึงจะติด เปิดพามาเลย นี่ ชัดเจน แหมต้องลม ต้องมีลมครับไฟเบรกติด เอ๊แต่ก่อนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะ กลางคืนมันจะสวยงามเลยเนี่ย พอแล้ว
ติดแล้วเหรอ
ดิด
มันเป็นไซเรนใช่ไหม
ใช่ เขาว่าปรับได้เหรอ
ฮะ
เอาไม่เหยียบไว้อะ
อ๋อ
เขาว่าปรับได้เหรอปรับตรงไหน
อะไร
ปรับเขาว่าปรับเห็นช่างบอกว่าปรับได้
ปรับอะไร
ปรับไฟอะ
ปรับได้
เหรอปรับตรงไหน
เมื่อกี้เบรกอันนี้ติดใช่ไหม
ติดฟลิปฟลับฟลิปฟลับใช่
ไซเรนก็ติดด้วย อยากเห็นอ่ะ
อืม เดี๋ยว ดูอ่ะเดี๋ยวแตะให้ดู
มันต้องแตะลึกๆเพราะว่าไฟ stop lamp มันขึ้นไฟข้างหลัง
อ่ะทีนี้ดับเครื่องยนต์แล้วนะ ติดไหม
เห็นไหม
เออติด
มันต้องมีลม
ต้องมีลมถึงติด
อ๋อ ถ้าไม่มีลมอ่ะอันนี้มันจะแข็งมันจะกดไม่ถึง
หืม
ผมรู้แล้ว
เหรอ
ใช่ มัน
อืม
มันเบาไง
เอ๊ ชัดอยู่ชัดเจนเลย
อันนี้ลองให้หมดเลย
แจ๋วแจ๋ว
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
<laughs> เอา
มาถ่าย
ประมาณนี้ครับ แต่งอะไรวันนี้
ไปเรื่อยๆครับรอดูรอดู
เจอพี่ ฮะ รอดู
รอดู ไม่ไหวแล้ว ไป
วิ่งงานได้เงินเยอะแท้แต่งรถเนี่ย ฮะ พาไปวิ่งด้วยหน่อยดิ
ชวนตลอด ไม่ไม่ไม่เคยทิ้งกันอยู่แล้ว
<laughs> นี่
ครับ ทำไมไม่พ่นอันนี้ด้วย
คือเก่า
พ่นอันนี้ด้วยนี่
เหมือนเดิมพ่นไปก็เหมือนเดิม
สวยนะ
คือไงนี่
เอาอันนี้เสริมเหรอ
เสริม
ตอนแรกมันเป็นแบบนี้
ตอนแรกถึงตรงนี้
อ๋อแค่นี้
สั้นๆแค่นี้ก็เลยต่อมา
นี่ อ๋อเพื่อให้รถไถดัน
ให้มันแข็งแรงกว่าเดิมใช่เวลาไมโครดันอย่างเงี้ยก็
เอ้ยแต่รถพี่ดีนะ ไอตัวนี้ไม่แตกเลย
แตก
แตกเหรอ
แตกเชื่อมยนต์นี่ ร้าวตีฝาท้ายร้าว
ใช่
อืม
เนี่ยพวกนี้ไปหมด
ของของพี่ทำไมไม่ทำปิดตายเลย
ของผมไม่มีเปิดฝาท้าย
อ๋อไม่มีใช่ไหม
ปิดตายเลย
เออปิดตาย
เพราะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว
ปิดตายดีแล้ว
โอ้เขาบอกไม่ต้องหาเปิดหรอก
อันนี้คือเขาทำเผื่อไปเปิดขึ้นรถทงรถไถ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ซื้อรถไม่เป็นนะครับซื้อรถ ไม่ได้คิดถึงอนาคตนะครับ
โอ้สมัยนั้นเนาะ ไม่คิดถึงยังไงก็ไว้ขนรถไถสมัยนั้นต้องขนรถไถ
ก็ผม
อืม
คนอื่นให้ขนไปที่ผมผมปิดตาผมขึ้นไม่ได้เอ้า
นั่นแหละก็นี่เอาเปรียบเขานี่เอาเปรียบเขานี่
ผมยังไม่ต้องเสียเปรียบ นี่ดูด้วย ซื้อรถเราต้อง
<laughs> เอาเปรียบเขานี่ไม่ยอมเอารถไถขึ้นเนี่ย
บะพังหมดอะ
เออ ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่ครับ